สวัสดีค่ะ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยเสนอรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ นะคะ ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงค่ะ ประจำวันเสาร์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทยนะคะ ซึ่งวันนี้มีดิฉันนิติการกำลังวันร่วมด้วยคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายา ร่วมดำเนินรายการนะคะ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ นานาชาติเรียกร้องสอบสวนเหตุโจมตีกาซาคร่ากว่า หนึ่งร้อย ชีวิต พ่อแม่ฝังร่างนาวาลนี ประชาชนหลักพันร่วมอำลาและชุมนุมประท้วง อีลอน มัสก์ฟ้อง OpenAI ทิ้งภารกิจช่วยเหลือมนุษยชาติเพื่อผลกำไร อนามัยโลกเตือนผู้คนกว่า หนึ่งพัน ล้านคนทั่วโลกมีน้ำหนักตัวเกินมาตรฐาน และคนดังแห่ร่วมงานพรีเวดดิ้งตระกูลอัมบานีสุดอลังการ ซึ่งคว้าริฮานน่ากลับมาจับไมค์ในงานนี้อีกครั้งนะคะ และส่งท้ายกันวันนี้ค่ะ เตรียมชมฤดูซากุระบานที่กรุงวอชิงตันนะคะ ปรากฏว่าเร็วทันใจมาในเดือนมีนาคมกันเลย จะเป็นอย่างไรรอติดตามได้ในสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ค่ะข่าวแรกวันนี้นะคะ ก็ต้องไปกันที่รัสเซียนะคะ สำหรับพิธีศพของอเล็กเซ นาวาลนี ซึ่งก็มีการตรึงกำลังในการรักษาความปลอดภัยคุมเข้มในรัสเซียกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าบรรยากาศก็เต็มไปด้วยผู้ที่สนับสนุนนาวาลนีด้วยเช่นกันนะคะ คุณเยี่ยมยุทธ
ใช่ครับคุณอิทธิการแม้ว่าการชุมนุมจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นในรัสเซียนะครับแต่ว่าในพิธีศพและพิธีฝังอเล็กเซย์ นาวานีผู้นำฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเครมลินนั้นมีประชาชนชาวรัสเซียจำนวนหลายพันคนเข้าร่วมพิธีส่งอำลาร่างไร้วิญญาณของเขาเป็นครั้งสุดท้ายรวมถึงแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยครับ นาวานีถูกฝังที่สุสานไม่ไกลจากจุดที่เขาเคยอยู่อาศัยสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่โดยมีลุดมิลล่าและอนาโตลีผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่และเป็นพ่อจูบลาร่างของลูกชายในโลงศพเป็นครั้งสุดท้ายก่อนให้ผู้คนเข้ามาร่ำลาและปิดโลงศพทั้งนี้ยูเลียภรรยาของนาวานีและลูกอีกสองคนนั้นไม่ได้เข้าร่วมพิธีเนื่องจากอาศัยอยู่นอกประเทศครับ นาวานีเป็นผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียอย่างดุดันที่สุดที่ยังอาศัยอยู่ในรัสเซียก่อนจะเสียชีวิตนะครับโดยเขาเสียชีวิตในวัย สี่สิบเจ็ด ปีในทัณฑนิคมที่อาร์กติกเมื่อ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยรัฐบาลเครมลินได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่าเจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนเกี่ยวข้องในการเสียชีวิตครั้งนี้ ที่ผ่านมาทางการมองการเคลื่อนไหวของนาวานีและผู้สนับสนุนเป็นเรื่องผิดกฎหมายและมีสหรัฐอยู่เบื้องหลังด้านดิมิทรีเพสคอฟโฆษกรัฐบาลรัสเซียกล่าวว่าตัวเขาไม่มีอะไรที่จะสื่อสารไปถึงครอบครัวของนาวานีครับ ที่สุสานและที่โบสถ์ทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงมอสโกที่เป็นสถานที่จัดพิธีศพนะครับแล้วก็เป็นที่ที่ฝังศพ มีประชาชนหลายพันคนออกมาร่วมแสดงความอาลัยครับแล้วก็มีหลายคนที่ร่วมกันตะโกน คำต่างๆเช่นคำว่ารัสเซียจะเป็นอิสระคำว่าไม่เอาสงครามรัสเซียที่ไม่มีปูตินเราจะไม่ยกโทษและคำว่าปูตินคือฆาตกร ทางนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประจำการในพื้นที่อย่างหนาแน่นแทบจะไม่ได้เข้าไปแทรกแซงการแสดงออกเหล่านั้นนะครับโดยกลุ่มสิทธิมนุษยชน โอ วี ดี Info ระบุว่ามีคนถูกจับกุมจำนวนหกรายในกรุงมอสโกและอีกสามสิบเก้าคนในพื้นที่อื่นของประเทศ โดยการเสียชีวิตของนาวาลนีนั้นทำให้ฝ่ายที่มีความเห็นคัดค้านกับรัฐบาลรัสเซียอยู่ในจุดที่อ่อนแออย่างมากในช่วงเวลาที่ปูตินมีแผนที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีเพื่อยืดเวลาอยู่ในอำนาจไปอีกหกปีหลังปกครองรัสเซียมาแล้วเป็นเวลายี่สิบสี่ปีและในช่วงจังหวะนี้ก็คือเป็นช่วงที่ผู้ที่เป็นแกนนำการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเขานั้นถ้าหากว่าไม่หนีออกนอกประเทศก็ถูกขังอยู่ในคุกกันหมดแล้ว
ค่ะ
ทั้งนี้เว็บไซต์รำลึกนาวาลนีมีคนเข้าร่วมจุดเทียนรำลึกแบบออนไลน์มากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนแต่ไม่มีความชัดเจนว่าในจำนวนนี้มีกี่คนที่อยู่ในรัสเซียครับคุณนิติการ
ค่ะ ก็ยังคงเป็นประเด็นที่น่าติดตามเพราะว่าสถานการณ์ในรัสเซียเนี่ยการเลือกตั้งก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ไปกันที่วิกฤตตะวันออกกลางกันบ้างนะคะ นานาประเทศก็ออกมาเรียกร้องค่ะ ให้มีการสอบสวนกรณีที่ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบสอง คนและบาดเจ็บหลายร้อยคนนะคะ ระหว่างเหตุวุ่นวายซึ่งเกี่ยวข้องกับทหารอิสราเอล แล้วก็ผู้ที่รอคอยความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมทางตอนเหนือของกาซาค่ะโดยกระทรวงสาธารณสุขกาซาที่บริหารงานโดยกลุ่มฮามาสเผยว่าการโจมตีของอิสราเอลนั้นฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์อย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบสอง ราย และบาดเจ็บอีกหลายหลายร้อยคนนะคะ เมื่อวันพฤหัสบดี ระหว่างที่ผู้คนรอรับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในกาซาซิตี้ ผู้เห็นเหตุการณ์ ชาวปาเลสไตน์อ้างว่าทหารอิสราเอลเปิดฉากยิงฝูงชนที่รอรับความช่วยเหลือจากขบวนสิ่งของบรรเทาทุกข์ด้านอิสราเอลปฏิเสธข้อกล่าวหานี้นะคะ แล้วก็บอกว่าผู้คนเบียดเสียดกันเองและเจอกับรถบรรทุกความช่วยเหลือวิ่งทับ โดยโฆษกกองทัพอิสราเอลระบุว่าทหารอิสราเอลนั้นเพียงแค่ยิงเตือน สองสาม ครั้งเพื่อหวังสลายการชุมนุมนะคะโฆษกกองทัพอิสราเอลพลเรือตรีแดเนียลฮาการีกล่าวผ่านสื่อสังคมออนไลน์ X เมื่อวันพฤหัสบดีว่าไม่มีการโจมตีจากกองกำลังป้องกันอิสราเอลต่อขบวนความช่วยเหลือ และว่ารถถังอิสราเอลได้ประจำการในพื้นที่บริเวณระเบียงมนุษยธรรมเพื่อให้ขบวนรถขนส่งความช่วยเหลือ สามสิบแปด คันนั้นผ่านไปได้ ด้านผู้แทนปาเลสไตน์ในสหประชาชาติริยัดมันซูเรียกเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเป็นการสังหารหมู่ที่อุกอาจ และว่าจากข้อมูลที่มีผู้คนหลายสิบคนมีกระสุนฝังบนศีรษะของพวกเขา พร้อมระบุว่ามันไม่ใช่การยิงขึ้นฟ้าเพื่อห้ามปรามฝูงชนหากมีเหตุวุ่นวาย แต่มันคือการโจมตีเข่นฆ่าอย่างตั้งใจค่ะด้านเลขาธิการใหญ่ ยู เอ็น อันโตนิโอ กูเทเรส กล่าวว่าการสืบสวนอย่างอิสระอย่างมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งจำเป็นในการทำความเข้าใจถึงสาเหตุและผู้ที่ต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์สะเทือนขวัญนี้ ด้านโฆษกทำเนียบขาวระบุด้วยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจำเป็นต้องได้รับการสอบสวนอย่างละเอียดค่ะ ฝั่งประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอมานูเอลมาครองประณามเหตุโจมตีนี้และบอกว่าผู้บริสุทธิ์ต้องได้รับการปกป้องและเรียกร้องให้หยุดยิงโดยทันทีขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษก็ออกแถลงการเรียกร้องให้มีการสอบสวนและหาผู้รับผิดชอบอย่างเร่งด่วนส่วนทางบราซิลตุรกีซาอุดิอาระเบียอียิปต์และจอร์แดนก็ประณามกองทัพอิสราเอลในการโจมตีชาวปาเลสไตน์ที่รอรับความช่วยเหลือและเรียกร้องให้มีการหยุดยิงโดยทันทีนะคะ อีกด้านหนึ่งสหประชาชาติก็ระบุว่าทางเจ้าหน้าที่องค์การยูนิเซฟและองค์การอนามัยโลกได้เดินทางถึงโรงพยาบาลอัลชิฟาในกาซาซิตี้ในวันศุกร์เพื่อที่จะนำยาวัคซีนและเชื้อเพลิงไปให้กับพื้นที่โรงพยาบาลที่ยังใช้งานได้อยู่แล้วก็พบว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ดูแลผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุวุ่นวายในวันพฤหัสบดีโดยพบว่าพวกเขามีบาดแผลจากการถูกยิงเป็นจำนวนมากขณะที่ในวันศุกร์เช่นกันนะคะประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐก็ประกาศด้วยค่ะว่าจะมีการเริ่มจัดส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปยังกาซาด้วยการหย่อนลงจากเครื่องบินค่ะคุณเยี่ยมยุทธคะ ไปต่อกันที่อิหร่านกันบ้างชาวอิหร่านก็เข้าคูหาเลือกตั้งสมาชิกสภาครั้งแรกในรอบสองปีนะคะเมื่อวันศุกร์ท่ามกลางการจับตามองว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์มากน้อยแค่ไหนนะคะโดยผู้นำสูงสุดของอิหร่านอายาโตลออาลีคาเมเนอีวัยแปดสิบสี่ปีออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่กรุงเตหะรานแล้วก็เรียกร้องให้ผู้คนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วยนะคะ โดยการเลือกตั้งครั้งนี้ได้รับการจับตามองว่าจะเป็นการเลือกสมาชิกสภาที่ปรึกษาและสภาผู้เชี่ยวชาญโดยผู้ที่ได้รับเลือกจะมีบทบาทหน้าที่ในการเลือกผู้นำสูงสุดคนใหม่ในกรณีที่คาเมเนอีก้าวลงจากตำแหน่งหรือว่าเสียชีวิตนะคะ ทางนี้ผลการเลือกตั้งในช่วงแรกจะมีออกมาได้เร็วที่สุดก็คือวันเสาร์นี้ตามเวลาท้องถิ่นค่ะโดยผู้สมัครราว
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต้องแย่งชิง สองร้อยเก้าสิบ ที่นั่งในสภา ซึ่งมีชื่อเป็นทางการว่ารัฐสภาสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านที่ดำรงตำแหน่ง สี่ ปีโดยภายใต้กฎหมายอิหร่านนะคะสภาจะดูแลฝ่ายบริหารมีการลงมติในสนธิสัญญาแล้วก็จัดการประเด็นต่างๆ แต่ในทางปฏิบัติแล้วอำนาจเด็ดขาดก็ยังคงอยู่ในมือของผู้นำสูงสุดของอิหร่านอยู่ดีค่ะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ ไปดูที่เมียนมากันครับคุณนิติการตลาดที่คึกคักที่สุดในภาคตะวันตกของรัฐยะไข่
ค่ะ
ถูกยิงด้วยกระสุนปืนใหญ่ในวันพฤหัสบดีโดยฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายต่อต้านต่างออกมากล่าวโทษกันและกันนะครับว่าเป็นผู้เริ่มการโจมตีตามการรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ กองทัพอารักันหรือว่าอารักันอาร์มี่หรืออักษรย่อว่า เอ เอ ที่มีฐานปฏิบัติการในรัฐยะไข่ซึ่งมีพรมแดนติดกับประเทศบังกลาเทศกล่าวว่าเรือรบของกองทัพเมียนมาที่ลอยอยู่ที่เมืองท่าซิตเวเป็นผู้ที่ยิงปืนใหญ่เข้าใส่ตลาดดังกล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สิบสอง รายและบาดเจ็บมากกว่า แปดสิบ คน ด้านรัฐบาลทหารเผยแพร่แถลงการณ์ในช่องโทรทัศน์เมียวดีซึ่งเป็นของรัฐกล่าวว่ากองทัพอารักันเป็นผู้ยิงปืนใหญ่ดังกล่าวแต่ไม่ได้ยืนยันยอดความเสียหายในพื้นที่ ทางนี้รอยเตอร์ยังไม่สามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงในเหตุการณ์นี้ได้ครับ เมียนมาตกอยู่ในวังวนของความรุนแรงนับตั้งแต่ทหารเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด และนับตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว รัฐบาลทหารต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ที่สุดเมื่อกลุ่มต่อต้านหลายกลุ่มรวมกันโจมตีป้อมค่ายหลายแห่งในพื้นที่ต่างๆของประเทศ ทั้งนี้การสู้รบในรัฐยะไข่ที่กำลังทวีความตึงเครียดขึ้นนั้นกระจุกอยู่ในพื้นที่ใกล้กับเมืองซิตเวซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐนี้รวมถึงเป็นชุมทางการค้าทางเรือในอ่าวเบงกอลที่มีความสำคัญ ด้านโฆษกกลุ่มกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์กล่าวว่ากองทัพอารักันได้ผลักดันให้กองทหารของรัฐบาลออกจากเมืองได้แล้วเป็นจำนวนห้าเมืองครับคุณนิติการ
ค่ะ
รวมถึงเมืองการค้าสำคัญอย่างเมืองปาเลตวาที่อยู่ใกล้ชายแดนอินเดียและบังกลาเทศด้วยครับ
ยังคงเป็นประเด็นตึงเครียดนะคะที่เมียนมานะคะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจากขออภัยค่ะ คุณกำลังรับฟังสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ นะคะ สามารถเข้าไปรับฟังหรือไปอ่านรายงานของเรากันได้อีกครั้งค่ะ ทางเว็บไซต์ voa thai ดอท คอม นะคะ นอกจากนี้ติดตามเราผ่านทางช่องทางที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook กับ YouTube ที่เราออกอากาศสดกันในขณะนี้นะคะ แล้วก็ยังมี Instagram และ X และเรามี Spotify ด้วย แล้วก็คุณเยี่ยมยุก็ต้องฝากร้านกันนะคะ ให้ได้ติดตามกัน
ครับกับรายการพอดแคสต์คุยข้ามโลกซึ่งเป็นรายการที่นำเรื่องราวน่าสนใจในต่างประเทศมาเล่าผ่านประเด็นที่เป็นที่สนใจของเมืองไทยครับติดตามได้ทาง YouTube Podcast และเอ่อ Apple Podcast ครับ
มาเช็คสภาพตลาดหุ้นสหรัฐกันบ้างนะคะ วันนี้ยังคงเป็นวันศุกร์ตามเวลาของสหรัฐอยู่ วันนี้ปิดแบบเขียวยกแผงเลยนะคะ คุณผู้ชมดาวโจนส์บวก เก้าสิบ จุดค่ะ ที่ สามหมื่นเก้าพันแปดสิบเจ็ด จุด เอส แอนด์ พี บวก สี่สิบ จุดนะคะ ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด จุด NASDAQ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบสาม จุดค่ะ ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด ราคาทองคำบวก หนึ่งจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ สองพันเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์กับอีก เก้าสิบ เซนต์ต่อออนซ์ ขณะที่ค่าเงินบาทตอนนี้นะคะ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบห้า บาทกับอีก แปดสิบสอง สตางค์ค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจกันบ้าง แต่ว่าเป็นวงการปัญญาประดิษฐ์
ครับ
ก็มีการนำเสนอกันในช่วงที่ผ่านมาอย่างเข้มข้น เพราะว่าภาคธุรกิจ ไอ ที เนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งกับการพัฒนา เอ ไอ แต่ว่าล่าสุดนะคะ ทาง มหาเศรษฐี อีลอน มัสก์ ออกมาฟ้องบริษัท OpenAI นะคะ ผู้สร้าง ChatGPT แล้วก็ ซี อี โอ ของบริษัท OpenAI Sam Altman นะคะ ฐานละทิ้งภารกิจดั้งเดิมของบริษัทสตาร์ทอัพแห่งนี้ ในการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ที่จะช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ แต่ไปมุ่งเน้นเรื่องของการสร้างผลกำไรมาแทนนะคะ โดยมัสก์ค่ะยื่นฟ้องต่อศาลนครซานฟรานซิสโกนะคะ เมื่อค่ำวันพฤหัสบดีฐานละเมิดสัญญา โดยบอกว่าในช่วงแรกเริ่มของการก่อตั้งบริษัทย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า ทั้ง อัลต์แมน และผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท เกรก บร็อกแมน ต้องการสร้างบริษัทแบบ Open Source ที่ไม่แสวงหาผลกำไร แล้วก็มุ่งเน้นแนวคิดปัญญาประดิษฐ์ที่ช่วยเหลืองานต่างๆในรูปแบบที่เอื้อประโยชน์กับมวลมนุษยชาตินะคะแต่ปรากฏว่ามัสบอกว่าปัจจุบันบริษัทมุ่งเน้นการหาเงินหลังจากที่ OpenAI ได้รับเงินทุนหนุนหลังจาก Microsoft และทำงานร่วมกับคู่แข่งอย่าง Google ด้วยซึ่งมัสเนี่ยเชื่อว่าการพัฒนาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เพื่อผลกำไรจะนำไปสู่ความเสี่ยงอันใหญ่หลวงค่ะ โดยมัสเดินเรื่องทางกฎหมายที่จะทำให้ OpenAI เปิดให้สาธารณชนเข้าถึงการวิจัยและเทคโนโลยีของบริษัทได้แล้วก็มีการบอกว่าป้องกันไม่ให้บริษัทเทคโนโลยี เอ ไอ เข้าถึงเทคโนโลยี จี พี ที โฟร์ เพื่อสร้างผลประโยชน์ทางการเงินกับ Microsoft หรือว่าบุคคลอื่นใดด้วยนะคะ ในเรื่องนี้ทั้ง OpenAI Microsoft และทาง Musk เองก็ไม่ได้ออกมาให้ความเห็นกับ Reuters ในช่วงเวลาที่รายงานข่าวดังกล่าวอยู่นะคะโดย อีลอน มัสก์ ก็ออกจากบอร์ดบริหารของบริษัท OpenAI เมื่อปี สองพันสิบแปด นะคะ แล้วเขาก็ออกมาเรียกร้องหลายต่อหลายครั้งให้มีการออกมาตรการควบคุมปัญญาประดิษฐ์ออกมาสักทีโดยบอกว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยเป็นดาบสองคมค่ะ ขณะที่มัสเองก็มีบริษัทสตาร์ทอัพ เอ ไอ ที่หวังมาตีตลาดแข่งด้วย แล้วก็มีการดึงหัวกะทิจากบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่มากมาย ทั้ง Google แล้วก็ Microsoft ให้เข้ามาทำงานกับบริษัทสตาร์ทอัพของมัสด้วยเช่นกันนะคะ คุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่ง ฉีกอารมณ์เลยไปที่เรื่องของสุขภาพกันบ้าง
ครับ ครับ
พูดแล้วฟังข่าวนี้แล้วอาจจะทำให้หลายคนต้องไปก้มดูรอบเอวของตัวเองนะคะว่าตอนนี้น้ำหนักเราเกินมาตรฐานคือเราอาจจะเป็นหนึ่งใน
อืม
หนึ่งพัน ล้านคนทั่วโลกก็เป็นได้ใช่ไหม
ครับ อ่านข่าวแล้วผมก็คงเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่ก้มดูรอบเอวตัวเองครับ คุณนีธิกาญจน์ องค์การอนามัยโลกเปิดเผยครับว่ามีผู้คนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคน ทั่วโลกที่เข้าข่ายน้ำหนักตัวเกินมาตรฐาน ซึ่งเป็นภาวะที่มีความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงด้านสุขภาพมากมายตามมาครับ การศึกษาชิ้นใหม่ที่ตีพิมพ์ในวารสาร The Lancet เมื่อวันพฤหัสบดี อ้างอิงข้อมูลจากผู้คนมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก พบว่าภาระโรคภาวะโรคอ้วนเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายมากกว่าภาวะน้ำหนักตัวต่ำกว่ามาตรฐานในหลายประเทศครับ รวมทั้งประเทศรายได้น้อยและปานกลางที่แต่เดิมเคยมีสภาวะขาดสารอาหารมาก่อนในอดีต
ค่ะ
การศึกษาพบว่าอัตราการเกิดโรคอ้วนในผู้ใหญ่เพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี สองพันยี่สิบสอง ครับ และเพิ่มขึ้นกว่า สี่ เท่าตัวในเด็กและวัยรุ่นอายุ ห้าถึงสิบเก้า ปี ขณะที่สัดส่วนของผู้ที่น้ำหนักต่ำกว่ามาตรฐานในเด็กและผู้ใหญ่ต่างลดลงราว หนึ่งในห้า และ หนึ่งในสาม ตามลำดับ
เป็นทิศทางที่น่ากังวลนะคะ คือกลายเป็นว่าตอนนี้คนที่มีภาวะโรคอ้วนเยอะกว่าคนที่มีภาวะขาดสารอาหารใน หลายพื้นที่ทั่วโลกด้วย
ใช่ครับคุณนิติการ และเรื่องนี้ครับมาจิตเอซาตีอาจารย์จาก Imperial College London ผู้เขียนการศึกษาชิ้นนี้ก็ระบุว่ามีตัวเลขของผู้ที่ใช้ชีวิตในภาวะน้ำหนักเกินมาตรฐานในสัดส่วนที่มากขึ้น และการเกิดโรคอ้วนในเด็กเป็นสิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่งนะครับ ด้านฟรานเซสโกแบรนกาหัวหน้าฝ่ายโภชนาการขององค์การอนามัยโลก กล่าวว่าในอดีตเราอาจคิดว่าภาวะโรคอ้วนเป็นปัญหาของคนมีฐานะ แต่กลายเป็นว่าโรคอ้วนเป็นปัญหาระดับโลกไปแล้ว
อืม
ทางผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกเทดรอส อัดฮานอม เกเบรเยซุส ย้ำถึงการออกมาตรการเช่นภาษีสินค้าที่บรรจุน้ำตาล และการสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีในสถานศึกษา เพื่อจัดการกับปัญหาโรคอ้วนทั่วโลก รวมถึงความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนในการแก้ไขปัญหานี้ร่วมกัน แบรนกาและเอสซาตีระบุนะครับว่ายารักษาโรคอ้วนอย่างวิโกวีมูนจาโรหรือว่าเซฟบาวอาจเป็นเครื่องมือที่ช่วยในเรื่องนี้ได้ แต่ว่าต้นทุนของยาดังกล่าวนั้นอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อความไม่เท่าเทียมในการเข้าถึงยาเหล่านี้ได้เช่นกันครับ อย่างไรก็ตามครับ การศึกษานี้ยังมีข้อจำกัดอยู่รวมทั้งการขาดข้อมูลหลังการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า และนอกจากนั้นครับ การประเมินด้วยการใช้ตัวเลขดัชนีมวลกายหรือว่า บี เอ็ม ไอ ในการกำหนดค่าของภาวะโรคอ้วน ซึ่งถูกมองว่าเป็นเครื่องมือที่ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบนักครับสำหรับนักวิจัย เพราะว่าการเอา สัดส่วนปัจจัยเรื่องน้ำหนักมาวัดเนี่ยมันไม่ได้แยกระหว่างน้ำหนักของกล้ามเนื้อกับไขมันนะครับ
อืมพักหลังเนี่ยก็มีการถกเถียงกันเรื่องการหยิบใช้ค่า บี เอ็ม ไอ เนี่ยเป็นการชี้วัดว่าเราอยู่ในภาวะน้ำหนักเกินแล้วหรือไม่นะคะ เพราะว่ามันต้องมีปัจจัยอื่นมาชี้วัดอย่างที่คุณเยี่ยมยุทธได้บอกไปก็เลยทำให้เราอาจจะตอนนี้จะบอกว่าเข้าข่ายเป็นหนึ่งใน หนึ่งพัน ล้านหรือเปล่าอันนี้เราก็เลยไม่สามารถบอกได้เพราะว่าเขาบอกว่าตัวเลข บี เอ็ม ไอ เนี่ยยังเป็นข้อมูลที่ยังไม่สามารถจะเอามาฟันธงได้คือเป็นข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์
เราอาจจะหนักเพราะว่ากล้ามเนื้อเยอะใช่ไหมครับ
หรือว่าเราอาจจะอยู่ผิดดวงดาวก็ได้นะถ้าไปอยู่ดวงจันทร์เราอาจจะเบาลงก็ได้นะคะ
ครับ
คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงขออภัยค่ะ คุณกำลังรับฟังสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ นะคะ ก็พักหายใจหายคอกันสักนิดนะคะ จากเรื่องราวเครียดๆกันแล้ว เราก็ดึงมาให้เบาเป็นเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดยังตามเราไม่ทันเราก็ออกอากาศสดกันอยู่ตอนนี้นะคะ ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ แล้วก็เรายังไม่ได้ฝากรายการสารคดีนะคะ Love in Transition นะคะ ก็ให้ได้ติดตามกันในทุกช่องทางของ VOA Thai เช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ มาที่เรื่องราวบันเทิงกันดีกว่า จะบอกว่า
ครับ
เราเนี่ย ไม่ได้มีความอิจฉาตาร้อนเลยนะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ฟังแล้วก็อลังการดาวล้านดวงมากเลยทีเดียว เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่อินเดีย ในวงการบันเทิงหรือว่าวงการธุรกิจเนี่ยก็ฮือฮากันมากเช่นกัน
ครับ
เพราะว่า มีประเด็นก็คืออภิมหาเศรษฐีอินเดียนะคะมูเกช อัมบานีเตรียมงานก่อนวิวาห์นะคะ งานพรีเวดดิ้งค่ะ สุดอลังการเลยให้กับลูกชายของเขาที่งานนี้จะจัดขึ้นในฤดูร้อนปีนี้ แต่งานพรีเวดดิ้งเนี่ยมาก่อนแล้วนะคะ ในช่วงสุดสัปดาห์โดยคาดกันว่าจะถือว่าเป็นงานช้างเลยค่ะ ที่รวมเอาทั้งผู้นำประเทศนะคะ ดาราศิลปินดัง ทั้งจากฝั่งฮอลลีวูดแล้วก็บอลลีวูดมารวมกัน รวมถึงอภิมหาเศรษฐีทั่วโลกก็จะมารวมตัวกันที่งานนี้ ซึ่งงานพรีเวดดิ้งเองเนี่ยกินเวลาไปถึง สาม วันเต็มๆนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันศุกร์นี้ค่ะ โดยสำนักข่าว เอ พี นะคะ บอกว่าแขกที่ได้รับเชิญเนี่ยมีเกือบ หนึ่งพันสองร้อย คนนะ คุณเยี่ยมยุทธอ่ะมีรายชื่ออะไรกันบ้างยกตัวอย่างนิดหนึ่ง
อือหือ
ก็คือ บิล เกตส์ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ซันดาพิชัย อีวังกา ทรัมป์ ในนี้ในฝั่งของตะวันตก ยังมีเศรษฐีพันล้านในประเทศอย่างโกตัมอดานีและคูมามันกาลัมโบลานอกจากนี้นะคะ ในวงการกีฬาก็มา นักคริกเก็ตระดับตำนาน ซาชิน เทนดูกา แล้วก็คนดังในบอลิวูดก็มีทิปิกา ทิปิกาปาทุโกนนะคะ ที่เธอก็ดังในฮอลลีวูดเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีชารุขข่าน รวมถึงรานีมุคาจีก็จะมาร่วมงานนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีคู่สามีภรรยาตระกูลโจนาสด้วย ที่หนึ่งในนั้นก็คือเป็นดาราบอลิวูดของอินเดียนะคะสำหรับศิลปินนี่ตั้งตารอฟังเลยนะ เพราะว่าคราวก่อนนี่ตระกูลอัมบานีเขาดึงตัวบิยอนเซ่
อืมระดับโลก
มาร้องเพลงในงานแต่ง ปรากฏว่างานนี้ศิลปินที่จะมามอบความบันเทิงในงานพรีเวดดิ้งสุดยิ่งใหญ่อลังการนี้นะคะ ก็คือซูเปอร์สตาร์ริฮาน่า
อือหือ
เขาจะกลับอ่ะเธอจะกลับมาจับไมค์ในงานนี้
หลังจากขายของมาพักหนึ่งนะครับ
<laughs> หลังจากที่คือไปสร้างความโด่งดังในซูเปอร์โบว์มาแล้วหนึ่งแมตช์ในรอบนี้คือได้รับงานมาร้องเพลงในพรีเวดดิ้งเออน่าสนใจทีเดียว งานพรีเวดดิ้งแห่งปีนะคะจัดขึ้นที่เมืองจัมนากา เมืองใกล้ทะเลทรายมีประชากรราว หกแสน คนในรัฐคุจราตคือเป็นบ้านเกิดของครอบครัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นที่ตั้งของโรงกลั่นน้ำมันของ Reliance Industry ซึ่งก็เป็นอาณาจักรธุรกิจของตระกูล โดยพิธีแต่งงานแบบดั้งเดิมเนี่ยเขาก็บอกว่าจะจัดขึ้นที่วัดในเมืองนี้ด้วยเช่นกันนะคะ เมื่อวันพุธนะคะตระกูลอัมบานีจัดงานแจกอาหาร งานการกุศลนะแจกอาหารให้ผู้คน ห้าหมื่นหนึ่งพัน คนที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงในเมืองจัมนากาด้วยนะคะอ่ะต้องพูดถึงคู่บ่าวสาวนะคะ ไม่ได้พูดถึงความยิ่งใหญ่ของตระกูล คู่บ่าวสาวก็คืออนันต์อัมบานีวัย ยี่สิบแปด ปี ซึ่งก็เตรียมจูงมือเข้าประตูวิวาห์กับราดิก้าเมอร์ชานนะคะ แฟนสาวที่คบกันมายาวนาน โดยแฟนสาวของเขาก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล เป็นบุตรสาวของวิเรนเอเมอร์ชันค่ะ ซี อี โอ ของ Encore Healthcare แล้วก็เจ้าของ Shalia Merchant นะคะ โดยงาน Pre-Wedding ย้ำอีกครั้งว่านี่คือ Pre-Wedding เขายังไม่แต่งกัน
อืม ยังขนาดนี้นะครับ
นี่คือน้ำจิ้มของอภิมหาวิวาห์แห่งปีของทั้งสองตระกูลนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองนะคะ นี่คืองานที่เขาบอกว่ามีการแจกอาหารให้กับผู้คนนับหมื่นนะคะสำหรับธีมงาน Pre-Wedding จะเป็นแนวป่าเขาลำเนาไพรนะ ซึ่งเขาบอกว่าจะมีการขนสิงสาราสัตว์ที่มาจากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ที่อนันต์อัมบานีดูแลอยู่ คือศูนย์ดูแลนี้มีชื่อว่าแบนทาราหรือว่าแปลว่าดวงดาวแห่งป่าเขา โดยศูนย์ช่วยเหลือสัตว์นี้นะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ สามพัน เอเคอร์ ซึ่งจะรับดูแลสัตว์เลี้ยงแล้วก็สัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ที่บาดเจ็บโดยเฉพาะช้างเนี่ยนะคะ ไม่เพียงแค่นั้นแขกเรือที่ไปร่วมงานนับพันคนเนี่ยจะต้องเริ่มต้นในแต่ละวันคือเขาจะมีธีมชุดให้นะคุณเยี่ยมยุทธ มีธีมสีชุดที่สำคัญมีทรงผมให้ด้วยคุณไม่ต้องเลือกนะ
โอ้โห
พร้อมกับดีไซเนอร์แล้วก็ช่างแต่งหน้าที่เขาจะส่งตรงไปที่โรงแรมของแขกแต่ละคนโดยเฉพาะคือไปช่วยในการเนรมิตแขกเรือเนี่ยให้เข้ากับธีมชุดตั้งแต่หัวจรดเท้ากันเลยทีเดียวนะคะอลังการมากจริงๆ
อืม
ทั้งนี้นะคะ Forbes ค่ะจัดอันดับให้มูเกชอัมบานีวัย หกสิบหก ปีถือเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชียนะคะโดยอาณาจักรของ Reliance Industry ทำรายได้ หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ต่อปีจากธุรกิจน้ำมันโทรคมนาคมและค้าปลีก เขาเริ่มส่งต่อธุรกิจให้กับบุตรชายแล้วก็บุตรสาวไปบ้างแล้วนะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
โดยกรณีของอนันต์อัมบานีผู้นี้ที่กำลังจะแต่งงานในฤดูร้อนปีนี้เนี่ยคือเขาจะเข้ามาดูแลธุรกิจพลังงานต่อจากพ่อของเขาเองนะคะอืม เป็นงาน อภิมหาวิวาอันนี้ก็ย้ำอีกครั้งว่านี่คือ
ครับ
พรีเวดดิ้ง เท่านั้นเองนะคะก็อลังการจริงๆ เราก็รอติดตามเลยนะคะเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มแล้วนะคะเอาละค่ะส่งท้ายกันวันนี้นะคะเราก็ มาดูบรรยากาศที่หลายคนรอคอยโดยเฉพาะที่กรุงวอชิงตันนะคะเพราะว่าการชมซากุระเนี่ยเทศกาลนี้กำลังกลับมาอีกครั้งแต่ที่น่าสนใจก็คือมาเร็วกว่ากำหนดซะด้วยใช่ไหมคุณเยี่ยมยุทธ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ส่วนตัวผมเองก็รอคอยนะครับในปีแรกของการที่มาที่นี่เพราะว่าฤดูดอกซากุระเบ่งบานที่หลายคนรอคอยที่กำลังจะมาถึงในกรุงวอชิงตันดีซีที่เป็นเมืองหลวงของสหรัฐนะครับกำลังจะกลับมาอีกครั้งและก็เจ้าหน้าที่ก็เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับด้วยอีเวนต์ คับคั่งตลอดเวลาที่ช่วงดอกไม้บานเลยครับตามการรายงานของ เอ พี ครับ เทศกาลชมดอกไม้นี้ครับคุณนิติ เป็นมายาวนานนะครับมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสองครับหลังนายกเทศมนตรีกรุงโตเกียวได้มอบต้นซากุระให้กับกรุงวอชิงตันเป็นจำนวน
อืม
สามพัน ต้นและในปีนี้ครับนายกรัฐมนตรีฟูมิโอคิชิดะแห่งญี่ปุ่นจะมาเยือนกรุงวอชิงตันในวันที่สิบเมษายนด้วยครับในช่วงที่ดอกซากุระกำลังเบ่งบานครับ
อันนี้พิเศษมากนะคะในปีนี้
ใช่ครับต้องเรียกว่าเดินทางมาเยือนมาชมกันทีเดียวเชียวนะฮะ
ค่ะ
คณะผู้จัดงานคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมเมืองหลวงของสหรัฐถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคนครับเมื่อประเมินจากยอดของการจองโรงแรมก็ถือเป็นครั้งแรกที่ยอดผู้มาเยือนสูงในจำนวนระดับนี้ครับนับตั้งแต่ช่วงก่อนการระบาดของโควิด สิบเก้า เลยครับคุณนิติการ
นี่คุณนำร่องมาขนาดนี้แล้วดิฉันอยากจะให้ปักหมุดจังเลยว่าดอกซากุระเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะแบบบานเต็มที่เนี่ย peak bloom เนี่ยเมื่อไหร่
เรื่องนี้ครับคุณนิติการกรมอุทยานแห่งชาติสหรัฐเขาคาดการณ์ว่า peak bloom หรือว่าช่วงที่ดอกซากุระจะบานเต็มที่เนี่ยจะอยู่ในช่วงระหว่างจะเริ่ม ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคมครับแล้วก็จะอยู่ในสภาพนั้นประมาณ
อืม
สิบ วันซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ต้นซากุระจำนวน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อย ต้นทั่วกรุงวอชิงตันเขาจะอวดโฉมความงามกันนะครับ
ค่ะ
และฤดูดอกไม้ของปีนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับไปจนถึง สิบสี่ เมษายนเลยครับ
โอ้โหคือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถือว่าสวยมากแล้วแต่ว่า
ครับ
มันต้องมีจุดที่สวยที่สุดที่เป็น The Must ที่ต้องปักหมุดไปชมใช่ไหมตรงไหน
ใช่ครับหลายคนก็อาจจะถามว่า สามพันเจ็ดร้อย ต้นเนี่ยไปดูต้นไหนดีที่สุดนะครับ <laughs> แต่ว่าคือแม้ว่าต้นซากุระจะกระจายทั่วกรุงวอชิงตันครับแต่ว่าจุดที่คนมักไปดูกันมากที่สุดก็มักจะเป็นเอ่อ Tidal Basin ซึ่งเป็นบริเวณเอ่อแอ่งน้ำนะครับเป็นตลิ่งอะไรอย่างเงี้ยใกล้กับอนุสรณ์สถานโทมัสเจฟเฟอร์สัน ซึ่ง เมื่อคนมาเยอะกันเนี่ยเจ้าที่รัฐก็จะแนะนำให้ท่องเที่ยวเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนนะครับเพราะว่าจุดจอดรถเนี่ยมีจำกัดนะครับ
ค่ะ มันต้องเดินเลียบด้วยชมบรรยากาศแล้วจุดจอดรถมันก็ไม่ค่อยสะดวกนักนะคะถ้าใครเคยมีประสบการณ์ไปแล้วเนี่ยก็จะ
ใช่ครับ
รู้เลยว่าการจราจรเนี่ยติดขัดมากในพื้นที่นั้นอ่ะถ้านอกจากการชมซากุระแล้วล่ะมีกิจกรรมอื่นๆไหมที่ในช่วงเทศกาลซากุระบานในกรุงวอชิงตันเนี่ยจะต้องไปชมกันบ้าง
ผมมีแน่นอนครับถ้าเป็นช่วงซากุระบานเนี่ยหลายห้างร้านในพื้นที่เขาก็จะ มีเมนูทำมาต้อนรับเทศกาลนี้นะครับเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ลองชิมกันยกตัวอย่างเช่นค็อกเทลมาร์ตินี่หรือว่ามิลค์เชครสซากุระนะฮะ
อ๋อ อืมน่ากิน
ในส่วนของอีเวนต์ทั้งหมดนั้นเนี่ย มีเยอะก็สามารถดูได้ในเว็บไซต์เทศกาลดอกซากุระครับแต่ว่าตัวอย่างของงานที่คิดว่าเป็นไฮไลท์สำคัญก็จะมียกตัวอย่างเช่นเทศกาลว่าวรอบอนุสาวรีย์วอชิงตันในวันที่สามสิบมีนาคมครับแล้วก็จะมีงานพาเหรดในวันที่สิบสามเมษายนและเทศกาลศิลปะดนตรีเพทัลพาลูซ่าใกล้กับย่านแคปิตอลริเวอร์ฟรอนต์ในวันที่หกเมษายนครับคุณนิติการ
อืม ค่ะ
ทั้งนี้ครับเรื่องของดอกซากุระที่มาเร็วกว่ากำหนดที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่ครับเจ้าหน้าที่เขาระบุว่าสาเหตุมาจากสภาพอากาศโดยรวมที่ร้อนขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับเมื่อปี สองพันสิบสาม ดอกซากุระเนี่ยเขาบานในวันที่เก้าเมษายนนะครับก็คือ
ค่ะ
ปีนี้เร็วขึ้น สอง สัปดาห์ครับ
อืมใช่
นอกจากนั้นเนี่ยผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ยังทำให้ต้นซากุระจำนวนหลายร้อยต้นที่ตลิ่งไทดัลเบซินที่บอกว่าคนนิยมไปดูกันนะครับ
ค่ะ
กำลังเจอความเสี่ยงจากระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นอันเป็นผลมาจากแรงหนุนของระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นครับ
อืมใครมีโอกาสได้มาแวะเวียนที่กรุงวอชิงตันก็ต้องไปตามดูกันนะคะ แต่ว่าคนเนืองแน่นแน่นอนนะคะ เราสองคนก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้ไปชมความสวยงามด้วยนะคะ
ใช่ครับ คงไปเบียดเสียดที่นั่นแน่นอน <laughs> นะครับ
<laughs> เอาละค่ะ และที่จบไปนะคะ คือสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ค่ะ และดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาผู้รายงานต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voa thai ดอท คอม รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลกผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยและสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐการเมืองอเมริกันพร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญรวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ วี โอ เอ ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการและยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย ขอบคุณนะครับที่ให้ VOA Thai เป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารสาระและเกร็ดความรู้ของคุณจากรายการต่างๆที่เรามุ่งมั่นนำเสนอเพื่อความเที่ยงตรงทันเหตุการณ์และ